Bonjour bonjour สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ วันนี้มาพบกับหนิงแล้วก็สวนระเบียงหลังบ้านน้อยๆของหนิงนะคะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือน้องกีวีจิ๋วนั่นเองค่ะ
น้อง
รสชาตินี่อร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ ของฟรีไม่มีในโลกแต่วันนี้หนิงได้น้องกีวีจิ๋วมาแบบฟรีๆนะคะ จากร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ บางครั้งที่ร้านเนี่ยเขาลงต้นไม้ไว้เยอะนะคะ แต่ว่าขายไม่หมดนะคะ จนกระทั่งน้องต้นไม้เนี่ยอาจจะทรุดโทรมนะคะ ใบเหลืองใบแห้งต้นเหี่ยวนะคะ เขาก็เลยให้มาแบบฟรีๆนะคะ เพื่อที่จะลงต้นไม้ชุดใหม่ค่ะ
และในขณะที่หนิงตัดกิ่งแต่งใบให้กับน้องกีวีจิ๋วนะคะ ก็เหลือไปเห็นกีวีจิ๋วผลน้อยๆอยู่หนึ่งผลนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ทานหรือว่าน้องจะร่วงไปก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพน้องตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมเลยนะคะ ก็ค่อยๆตัดแต่งกิ่งใบกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าน้องกีวีจิ๋วน่ะลูกน้อยๆ เราจะได้ทานไหมแล้วสภาพต้นแบบนี้นะคะ จะรอดไปถึงปีหน้าไหมนะคะ หลังจากที่หนิงตัดแต่งกิ่งให้น้องเสร็จนะคะ หนิงก็เอาน้องขึ้นไปวางรวมไว้กับเพื่อนๆด้านบนค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นของน้องในปัจจุบันนะคะ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไปแล้ว 2 เดือนค่ะ ลูกน้อยๆไม่ได้ทานเพราะว่าร่วงไปก่อนนะคะ ตอนนี้ต้นและใบของน้องแข็งแรงดีมากๆค่ะ มารอดูว่าปีหน้าจะได้ทานไหมคะบ๊ายบายค่ะ